ผมซอวิทมาสกุลนะครับ เริ่มต้นจาก ผมจบ แม่โจ้มาได้ 2-3 ปีแล้วครับ แล้วเสร็จทีนี้ก็ปรึกษากับทางครอบครัวว่าอยากมีร้านอยากมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง ในร้านก็จะมีอยู่หลากหลายเมนูครับ ก็จะเป็นโรตีน้ำชา พิซซ่าอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็ จะเป็นอาหารตามสั่งต่างๆครับ แล้วก็ signature ของเราก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแดงจากแม่สอดครับนำสูตรมาจากแม่สอดเลยครับก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ก็แตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดา โออยู่หลายอย่างเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ จะขึ้นชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งของเราเนี่ย จะไม่ธรรมดาจะอยากให้ทุกท่านลองมาชิมดูครับ ท้าให้มาชิมเลยครับว่า ทานแล้วจะต้องติดใจครับผม ร้านชื่อนานาฮาลาลครับ เปิดตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 2 ทุ่มครับ ร้าน ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญประเทศซอย 12 ครับ ตรงข้าง ร้านสุธาซีนี เยื้องๆโรงแรม DMPS ครับโทร ติดต่อจะเป็น 0846082510 ครับ
ร้านอาหารใหม่ครับผม อยู่ที่เก่าของครัวคุณอานี่ครับผมครัวคุณอาเก่าเนาะเป็นชื่อร้านใหม่ว่านานาฮาลาล ครับตอนนี้ก็มาลองจิม ก๋วยเตี๋ยว เนื้อแดง สูตรแม่สอด <laughs> เราลองเนี่ยก็ลองอันนี้ผมลองจิมดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นไร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พี่น้อง พอมันถูกปากปุ๊บนะครับผมท่านผู้ชม มันจะมีส้มนำเจ้าของร้านเด็กหนุ่มไฟแรงบอกว่าราคาเริ่มต้นอาหารเนี่ย35 บาทขึ้น พี่น้องเอ้ยเชิญนะครับผม รับรองว่า ถูกปากถูกใจ ถูกลิ้นถูกคอ แล้วก็มาชวนชิมแล้วก็มาวิจารณ์ได้นะว่าอาหารของร้านเปิดใหม่นี่เป็นจะใดจะได้แนะนำเราออนไปว่าการ พัฒนาของเราออนมันจะไปถึงไหนนะครับผม
ดีแล้วครับผมรสชาติก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของสังคมมุสลิมจังหวัดเชียงใหม่เรา หรือคนที่อื่นไกลมา แล้วอยากกินอาหาร ทางแม่สอดครับผมครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับผมครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมเพราะว่าปรุงรสได้ครับผมครับนะเราจะปรุงรสเปรี้ยวนำหวานนำเผ็ดนำก็แล้วแต่เราครับผมเพราะว่ามันมีการเติมรสไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วครับผมครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแดงนะครับเนาะอย่างที่เราเห็นภาพนั้นนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกร้าน หนึ่งนะครับที่ ครับก็มีโอกาสก็แวะเข้ามาชิมนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแดงแม่สอดนะครับผม